สวัสดีครับท่านนักตกปลาทุกคนนะครับวันนี้ก็ อยู่ที่เขื่อนเขาแหลมนะครับเหมือนเดิม แนววันนี้วันที่ 4 มีนาคมนะครับ เป็นเดือนที่น่าจะเป็นหน้าร้อนนะครับแต่ว่าเมื่อเช้า เมื่อคืนที่เดินทางเนี่ยจากกรุงเทพเนี่ย พอถึงเข้า เขตกาญจนบุรีนะครับก็อากาศเริ่มเย็น นะครับตอนเช้ามืดนะครับประมาณตี 3เป็นต้นไป อากาศเย็นมาก นะครับ ก็ไต่บอกว่าเห็นอากาศมันเย็นมา หลายวันแล้วนะครับตอน ช่วงนี้นะแต่ว่ากลางวันก็ร้อนนะครับแต่ว่า รอบนี้นะที่มาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ที่เห็นเนี่ย คือเป็นควันขาวๆขาวๆเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่หมอกเนี่ยอันนี้คือควันไฟป่าเนี่ย ขาวมากมองไม่เห็นเลย มองแทบไม่เห็นเลยเลยฮะ พอดีฝั่งตรงข้ามตรงนู้นน่าจะเป็นเขาเรดาร์นะไม่เห็นเลย เขาหายไปทั้งลูกเลย นะครับตอนนี้แดด พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับพระอาทิตย์ขึ้นสักพักแล้วแต่ว่า ก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ก็ พยายามไฟป่ามันอาจจะบัง เนี่ยไฟป่ามันบังควันไฟป่านั้นบังแดดนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจวันนี้จะเป็นยังไงนะครับทริปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวลุ้นกันเนาะนะครับก็อยู่ที่แพไต๋แอ้วเหมือนเดิม นะครับ ก็มีมากับน้าแปะแล้วก็พ่อนะครับ3 คน นะครับก็ หมายนี้เป็นหมายที่ผมเคยลงนะครับก็คือตอนนั้นมา ก็ได้ปลาไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ทริปนี้ไม่แน่ใจ นะครับลงชุดแรกไป สักพักแล้วนะครับยังเงียบอยู่ นะครับ ก็ทริปนี้น่าจะต้อง ลุ้นกันหืดขึ้นคอนิดนึง นะครับ นะครับเดี๋ยว ปลากินนะครับตอนไหนเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เช้าวันแรกครับจากข้าว เดี๋ยวแป๊ะทำ ข้าวต้ม หมูเด้ง หาอะไรกินก่อนครับ ระหว่างรอปลากิน รอกินก่อน วันแรกอาจจะ บ่ายๆจะนอนเนี่ย เพราะเราเดินทางก็เมื่อคืนนะไม่ได้นอน วันที่สองค่อยว่ากันแต่ว่าวันนี้ก็ตกปกติ อาจจะแบบ ไม่เต็มร้อย นะครับ เดี๋ยวดูสถานการณ์ ถ้าปลามันเข้าเรื่อยๆก็ ตกเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดปลาไม่กินก็นอน เดี๋ยวดู เราดูครับผลงาน จะให้เอาเหมือนที่พี่แล้วไหม นะครับเดี๋ยวรอดู ขอให้ไม่แห้วแต่ว่าน้ำลงเยอะครับ จาก3 เดือนที่แล้วที่มาเนี่ยตอนนี้ 3 เดือนที่แล้วที่ผมมาต้นไม้ขาวนะครับตอนนี้ ต้นไม้ขาวไม่มีแพ สายไม่ได้เอาแพมาจอดแล้ว น้ำน่าจะตื้นเกิน ตรงนี้น้ำก็ขึ้นไปเยอะครับ นี่เดือนมีนานะยังไม่เมษายไม่แล้งแบบจัดๆเลยนะ น้ำลงไปเยอะเลย แต่บอกน้ำลงวันหนึ่งประมาณ ครึ่งเมตรครึ่งเมตรนะ เดือนเมษายนนี่น่าจะเงียบ ถ้าปีนี้ฝนน้อยนี่แสดงโอ้โหแย่เลย นะครับน้ำในเขื่อนหายไปเยอะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าว เดี๋ยวไปลุ้นปลาตัวแรก ได้ปลาอะไรนะครับเดี๋ยวมาลองลุ้นกัน ตอนนี้ประมาณ 3:30 แล้วครับ เงียบเลยครับทริปนี้สงสัยจะเหมือนทริปที่แล้ว เงียบจริงๆนะเดี๋ยวไม่รู้ทำไงลมแรงด้วยนะครับตอนช่วงสายๆนะสายๆจนถึงเนี่ยตอนนี้ก็ลมแรงๆอยู่เรื่อยๆ นะครับลมน่าจะมีตลอดเลยนะครับ ไม่รู้ทำไงเดี๋ยว ดูอีกที นะครับถ้าดูแล้วยังนิ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าให้ไต่ย้ายดีกว่า แต่อาจจะย้ายใกล้ๆนะ นะครับก็นี่ ระหว่างรอปลา คนต้องกินนะแปะ
นี่ครับ
เนี่ยนี่ฮะพริกเผา ทำเมื่อกี้
พริกเผาหมู
นี่ฮะพริกเผาหมูสับนะครับนี่ยังเผ็ด นี่ครับ แล้วก็ตอนเย็นมีอะไรครับ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราครับ
ปลาหมึกครับไข่ทอด
ผัดกะเพราปลาหมึกไก่ทอดไง
ไข่เจียว
ไข่เจียวอีกหู
แป๊บเดียวครับ เดี๋ยว นั่ง
นะแปะมานี่บอกเลยไม่มีอด ของกินเพียบ
หุงข้าวอยู่ครับ
กำลังหุงข้าวนะ ก็หุงข้าวเตาถ่านเช็ดน้ำไป กำลังหุงอยู่วันนี้เพิ่งหุง เลย
สักครู่
เดี๋ยวเราดูนะแต่คิดว่าวันนี้น่าจะเงียบแหละดูแล้วเพราะมันเงียบมาทั้งวันนะไม่กินเลย มีแต่ได้ปลาเล็กข้างแพเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้เยอะนะนิดเดียวนะ
สองตัวสามตัว
เดี๋ยวดูว่า
ตายตัวเดียวหรือสองตัว
ข้างแพเฮ้ย จะย้ายหมายไหมถ้าเกิดหมายใกล้มันจะมีหมายใกล้ๆอยู่ครับ นะมีหมายใกล้ๆอยู่แต่ไม่แน่ใจว่า ไต่อ่อยไว้หรือเปล่านะครับ มันนี่ ก็คืออยู่ตรงข้ามกับแพเลยนะฮะอยู่เยื้องๆกันเนี่ยตรงนี้ครับมันจะมี ไต่ก็ทำหมายตรงนี้อยู่ หมายหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าหมายนี้ยังอ่อยอยู่หรือเปล่านะแต่ไต่น่าจะอ่อยเรื่อยๆนะครับหมายแก นะครับถ้าดูแล้ว วันนี้น่าจะเงียบก็อาจจะให้ไต่ย้ายไปพรุ่งนี้เช้าตรงนี้นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ติดตามดูเรื่อยๆนะครับบรรยากาศอากาศวันนี้ไม่ร้อนนะสบายๆตอน มีลมเรื่อยๆนะครับแล้วก็อากาศไม่ได้ร้อนมาก แล้วแต่ควันไฟป่าจะเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวติดตามครับเจอกัน
หลังเรื่อง
อยู่ไหมครับ
เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดก่อนได้
ชะโดนะ
เอาผ้าที่ไหนเช็ดเนี่ยเปียกหมดแล้ว
ชะโดครับชะโด
ผ้าที่ไหนเช็ดเนี่ยเปียกหมดแล้ว
น้ำมือเลยครับ
น้ำขวดไอ้เนี่ย
โอ้
นี่อะไรเนี่ยผ้า
ฮึบ
ไม่ไหว
ชะโดครับ
ไปดูดิ ดูใช่ปะ
อันนี้เหยื่อ นี่ครับชะโดเหยื่อสด สวิงได้ลงน้ำแล้ว เย็นๆเอาเลยฮะชะโดตีทิ้งไม่ได้แล้วครับไส้ปลาทู นี่เอาแล้วครับ
เรามาเดี๋ยวพวกกันจะหลุด
สวัสดีเช้าที่สองครับ กับบรรยากาศ ไม่รู้หมอกหรือควันเนี่ยน่าจะเป็นควัน นะครับเดี๋ยววันที่สองเดี๋ยวย้ายหมายนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้แทบไม่ได้เลย นะครับก็ได้ปลาเล็กๆนิดหน่อยสองตัวแล้วมีปลาชะโดตัวหนึ่ง นะครับกำลังทำ เดี๋ยวไปดูนะแปรทำอะไรเนาะ นะครับ บรรยากาศยามเช้าก่อนนะ อากาศเย็นครับ เดือนมีนาอากาศเย็นเฉยเลยฮะ เย็นแบบพอดีนะนอนสบายมากฮะไม่หนาวมาก นะครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นกำลังสวยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ดูนะฮะ ซูมนิดนึง กำลังสวยเลยฮะพระอาทิตย์ขึ้นของจริงสวยกว่านี้ แดงนะครับ ดูฮะบรรยากาศยามเช้า เขื่อนเขาแหลมโซนท้ายเขื่อนนะครับ เลยเขาสิงโตมานิดนึงนะหมายนี้ นะครับ นี่ครับ ครับ
เอาน้ำมันพืชมาอีกขวด น้ำมันพืชหมด เดี๋ยวนิดหน่อยเดียว
น้ำมันพืชหมดนะเดี๋ยวเราสั่งไตนะครับแต่ไตเนี่ยน่าจะมาแล้ว เนี่ยหมายที่เราจะย้ายไปคือตรงนี้ครับ อันนี้คือจุดที่เราอยู่นะจุดเดิมนะตรงนี้ครับ แล้วคือติดเขานะครับ ย้ายไปตรงนี้ครับ ทางนี่ฮะเมื่อวานที่ผมบอก นี่ตรงนี้ครับไปเยื้องๆกัน นะไปใกล้กัน นะครับแต่น้ำที่ทางไต่คือน้ำตรงนี้น้ำตรงนู้นเนี่ยจะลึกกว่านิดนึงนะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นนู้นกันดีกว่า นะตรงนี้น่าจะเงียบแหละตอนนี้ลมสงบนะครับเงียบ เดี๋ยวไปดู เมื่อวานก็นอนนี่นะแป๊ะนอนกันตรงนี้สองคน ขาทูนข้างในน้อยพอนะฮะ ดูครับน้าแป๊ะทำอะไรครับ
มาแล้วครับ
เช้านี้
ไหนวันนี้
สะโดเมื่อวานครับ
จะโด ผัดพริก
สะโดผัดพริกนะครับ รอ
ออกตัวแต่เช้าเลย
คุณกินกาแฟว่า
เดี๋ยว รอไต่มาย้ายนะครับแพเดี๋ยว เจอกันนะครับแพเจอกันอีกหมายหนึ่งครับ
ที่มันเป็นดอก
นี่ครับดอกดินครับอาหารป่าครับ
นี่ ดอกดินนี่เขาเรียกดอกดิน
ตอนนี้ครับ
เนี่ยดอกดิน
มาแพ้มาต้องบอกผมไม่ได้กินหายากหาง่ายๆครับ
ปีละครั้ง
ปีละครั้งครับ
ปีมีปีละครั้ง นู่นชาวบ้านเอามาให้ครับ ไม่ได้มาให้มาขาย
เราขายครับเราซื้อเราไม่
50 บาทนี่ ได้แล้ว
โอ้ย
มาแล้ว
ถ้ากินข้าวได้นะ
พอดีเขาเก็บของป่านี้เอาดอกดินมาขาย นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการ ทูนบอกออกปีละครั้ง ไหนครับมันออกช่วงไหนครับน้องทูน
มันจะออกช่วง ไฟไหม้เสร็จฮะไฟป่ามาแล้ว
ไฟ ป่ามาแล้ว
ใช่
ดับแล้ว ก็จะมาอ๋อ มีแค่ช่วงนี้ ก็เดินหาตามป่าตามเขาใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้เขาบอกขายจริงขายโลประมาณโลละ80เดี๋ยวก็แล้วแต่จะให้นะ
ลองชิมก่อนครับ
ลองชิมก่อน
รอบหน้าค่อยว่ากัน
เพราะว่ามันจะมีเดี๋ยวลองดูนะสู้มันจะมีกลิ่นอยู่ กลิ่นเฉพาะตัว
จริง
ต้องล้างให้ดีล้างให้สะอาด เมื่อกี้บอกทอดก็ได้ต้มก็ได้ผัดก็ได้ ผัดน้ำมันธรรมดา เดี๋ยวลองดู
ครอบครัวอาหารไม่ขาด
แต่กำลังทำครับ ดูดี
ผ้าเลยก็ได้นะ
ฮะ
ผ้า
ก่อนล้างโคนล้างก่อน
ล้างก่อนล้างสะอาด
ก็จริงอ่ะ ไปป่าจริงอ่ะ
อาหารป่าแน่นอน
<laughs>
ไม่เคยเห็นขายตามข้างทางด้วยนะ
ไม่มีฮะน้อย
ไม่มีขาย
เพราะส่วนมากเขาจะซื้อกันตามหมู่บ้านก็คือหมดแล้วฮะ ไม่ค่อยออกถึงนอก
เขาซื้อกินกันเอง
ใช่
นี่ครับเป็นดอกครับ
คนทั่วไปไม่ค่อยมีไม่เห็นหรอกเราเพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยแหละ เดี๋ยวมาลองกินดูครับ เดี๋ยวลองดูตอนทำ
เอาไปสักดอกนะตัวอยู่ของ
ผมดองหอดมหน่อย
กินเป็นยังไงนะนุลง
<laughs> ต้องดมแถวก้านถ้าดมดอก
ไม่เคยมีกิน
ถ้าดอกไปเป็นเหมือน กลิ่นดอกไม้ธรรมดาแต่ถ้าเกิดตรงก้านเนี่ยนะครับ
มันกินยังไง
กลิ่นก็หอมๆอยู่นะ
เหรอ
หอมๆเย็นๆไงไม่รู้ออกไม่ถูก
เออมันเอาให้ขิงเออมัน
แต่กลิ่นก็ไม่ขิงอะค่ะ
ใช่ฮะ
มันไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้โหเป็นหวัดไม่ได้กินว่ะ เออจริง
บอกไม่ถูกกับกลิ่นมันหอมๆนะ
ใช่
มันจะไม่กลิ่นไม่แรงเท่าขิงเท่าข่ากลิ่นไม่ชัดขนาดนั้น
มันจะอ่อน
อ่อนๆเย็นๆบอกไม่ถูก หอมนี่เหมือนกัน แปลกดีฮะเดี๋ยวลองชิมดูฮะหลังจากทำแล้ว ผัดดอกดินผัดดอกดิน
อาหารป่าครับ
ไม่มีอะไรมากครับผัดน้ำมันธรรมดาแล้วใส่เกลือ
เยอะลูกพี่เค็มนะอ๋อ พอแล้วแพ้ มันเค็ม
ผัดน้ำมันแล้วก็ใส่เกลือ พอ ธรรมดากินกับน้ำพริก น้ำพริกอะไรก็ได้ที่มี
บ้านไหนบ้านที่นะ มาที่อยากแกงหน่อไม้อะครับจะดูแบบผมจะได้สอนหนี
ๆมันเอาให้เราไปเสียเสียหอม
บ้านเรียกขิงใช่ไหมขิงยา
คนเก็บคนเก็บคนเก็บ
ผัดน้ำมันก็ดีต้มก็ได้ กินได้หมด
หน่อยลูกพี่หน่อยนั้นหน่อย
กับข้าว เช้าวันที่สองเช้ากลางวัน ไข่เจียวอันนี้อะไรนะ มะเขือ ชุบไข่เมื่อวานเหลือน้ำพริกหมูเหมือนเดิม ไข่เค็มเดี๋ยวมาครับนี่ ต้มยำปลาชะโด
เอาพริกแกง
กะเพราปลาหมึกเมื่อวาน วันนี้นี่ผัดพริกแกง ถั่วพูผัดน้ำมันแล้วก็นี่ดอกดินผัดน้ำมัน ข้าวเช้านี้ครับตอนนี้ยังไม่ย้ายหมายนะรอไต่กำลังมานะครับ
ครอบครัวครอบครัวครัว
พ่อครัวนี่ ครับนี่ครับจานแปะแม่พ่อครัวประจำทริป มานี่เพียบกับข้าว กินไม่ถูกแล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็นทอดอะไรอีกสักอย่างก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะหมดเลย
อ๋อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยว
อ๋อก๋วยเตี๋ยวกลางวัน
เออมีแห้งมีแห้ง
บะหมี่แห้งนะกลางวันมีบะหมี่แห้งไง
ปลาไม่กินแล้ว
ปลาไม่กินแล้วกินเนี่ยทำกับข้าวกินเอง สบายครับประมาณนี้เดี๋ยวย้ายใหม่ไปลุ้นหมายใหม่อีกทีหนึ่งครับ ไปครับย้ายหมาย ตอนนี้น่าจะสักประมาณ 10 โมงกว่าแล้ว 10 โมงกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้น นะครับหมายใหม่นะครับอีกประมาณ วันนี้แล้วก็ พรุ่งนี้อีกประมาณครึ่งวันนะครับ ตอนนี้ย้ายมาหมายใหม่แล้วนะครับตั้งแต่ประมาณ 11 โมงเกือบ 11 โมง หมายใกล้ๆกันนะครับ ปลาก็ยังเงียบอยู่ ตอนนี้ บ่ายโมงนิดๆก็เลย กินบะหมี่ครับหมูแดง มาแป๊ะทำอยู่กลางเขื่อนแล้วกินบะหมี่ได้ ไม่มีก๋วยเตี๋ยวขายทางนี้ ปลาไม่เห็นคนกินกันนะ ไม่รู้จะมีตัวไหมแต่เห็นแพร่อื่นก็ พอได้ตัวแต่ก็ยังไม่เยอะ ประมาณ 2-3 ตัวครับ แต่นี้เงียบเลย <coughs> เดี๋ยวรอดูประมาณหลัง 3 โมงเย็น เผื่อจะมีแต่ก็ตอนนี้ก็มีลมเรื่อยๆทั้งวันครับ คือว่าเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนที่กินข้าว <coughs> ปลาถ้ามันกินมันกินเองถ้ามันหิวแต่คนหิวละ เราลุ้นต่อไปครับ นี่ผมงานถ่ายให้ดูครับ
ไป
นะ
มาหมายใหม่ครับมาแล้วครับ กินเบสครับคันนี้ตีทิ้งไว้นานแล้วเนี่ย อันนี้ตีขวาเนี่ยครับนี่ฮะอันนี้หน้าหมายอยู่นี่ครับทุ่นอ่อยอยู่นี่ อันนี้ตีขวานะครับ ลุ้นครับปลาตัวแรกของทริป มาแล้วครับ
กด
ปรากฏ อ๋อชานี้ยกเลยครับ
ตา
อุ้ย
โอ้ย
ไม่รู้หรอก
อ่า
เราต้มยำอยู่
ต้มยำ
โอ้
ปลา
อ้วนปึ๊กเลยเว้ย
นะครับกดมาแล้วสวย
มันโค้งเลยเหรอ
โค้งเลย
กินดี นี่ครับปรากฏ ก้นกลมตัวสวยชะโดยามเย็นครับชะโดยามเย็นครับชะโดยามเย็น งมอยู่นานหากันอยู่นานนะขึ้นไม่กิน
ผมเจ็บแล้ว เดี๋ยวขอใหญ่ผมเจ็บแล้ว
ขอกินหน่อย โดนนิ่ม
โดนหมิ่นนิดเดียวครับ
ได้อยาก
จะหลุดหรือเปล่าครับ
โดนนิ่ม
ดูครับ ครับ ตัวกำลังเปรียวกำลังเปรียว โดนนิดเดียวครับ
โอ้ยไม่มีแล้ว
งับ ขึ้นมา โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อวาน
2 โลได้
เมื่อวานครับตัวนี้ โอ้สองได้สองได้
2ได้
โอ้ยท้องป่องเลย
โอ้ ไปวัตถุอีก
กินอิ่มเลย
งงอยู่นะ
ที่อ่อยอยู่เนี่ยกินถ้าอ่อยเนี่ย
เนี่ยย้าย มานี่ผมเอาเลย
นะครับ มาแล้ว
มันอยู่แถวนี้อยู่
ตัว 2 โลได้ครับ
มันรอ
จะดู
กินนั่นอยู่
บรรยากาศยามเช้านะครับเขื่อนเขาแหลม นะครับ เดือนมีนาอากาศเย็นนะครับตอนนี้ นะครับ มีหมอกนะครับแล้วก็ปนๆกับควันไฟป่า นะครับแต่ช่วงเช้าจะมีหมอกเยอะหน่อย นี่ครับดูโอ้ย ความสวยงามแบบนี้ ต้องออกมาเองครับ ต้องออกมาเห็นด้วยตาตัวเอง ธรรมชาติอยู่ที่ไหนก็สวยครับ นี่ช่วงหน้าแล้งนะครับนี่ครับ ต้นไม้ใบไม้ก็เริ่มแห้งเริ่มตายแล้ว นะครับ เช้าวันสุดท้ายครับ ก่อนกลับนะครับตีทิ้งไว้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ เคลียร์ของ นะครับเก็บของกับข้าวเช้านี้ก็ไม่มีอะไรนะนี่ มาม่า นะครับคนละกระป๋อง นะครับนี่ครับเคลียร์ของเก็บของทำความสะอาด นะครับ เตรียม ปลาเมื่อวานก็ชะโด ตัวหนึ่งเมื่อวานแล้วก็ปลากด ชำแหละเรียบร้อย นะครับชำแหละเรียบร้อยแล้ว พร้อมกิน นะครับ นะครับก็ เดี๋ยวผมก็รอ นะครับให้ไตมารับประมาณ 10 โมง 10 โมงครึ่งประมาณนี้ครับ แล้วก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับถึงทริปนี้ไม่ได้ปลาแต่ทริปหน้า นะครับเดี๋ยวหาโอกาสมาแก้มือสักทริปหนึ่ง นะครับอาจจะเดือนตุลาไปแล้วหรืออาจจะเร็วกว่านั้นไม่รู้ครับเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้น้องนาว Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ